วันพุธที่หนึ่งกันยา นะปีหกสี่บันทึกเทป การปฏิบัติสมาธิภาวนา วันนี้ฝนตกหนึ่งวัน ตกมาสองวันแล้ว เข้าหน้าฝนนะ ตั้งใจโมทนา ทานบารมีเราทำทานบารมีก็ตั้งใจโมทนาทาน ให้ทานบารมีนั้น เป็นกำลัง นะทานศีลภาวนาสามส่วนเนี่ย จะทำให้ เราเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าบุญกุศล เมื่อดวงจิตของเรามีบุญมีกุศลแล้ว เวลาเราแผ่เมตตาหรือเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเราก็จะสามารถ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลได้ นะ ตั้งใจ โมทนาทานจากนั้นเราก็อาราธนาศีลและเจริญภาวนา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย วันนี้ก็มีทานมีศีลนะ เข้าสู่องค์ภาวนานะ องค์ภาวนา ใครถนัดสิ่งใดก็ใช้องค์ภาวนานั่นจัดการ กับจิต ให้เครื่องรู้ ให้เครื่องรู้กับจิตให้จิตมีเครื่องรู้อย่าอยู่กับความคิด เราจะควบคุมความคิดไปในจิตใจครับ ถ้าเราไม่ควบไม่ให้อุบายไปควบคุมเนี่ยเขาคุมความคิดไม่อยู่ เหมือนลิงป่า ลิงป่าเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกหัดมันนะมันก็ เป็นลิงป่า ใช้งานอะไรไม่ได้หรอก ลิงป่าก็ ลิงป่าก็วิ่งอย่างเดียว ซนอย่างเดียว ไม่รู้เหนือรู้ใต้ จิตเหมือนกันเลยว่องไว ไม่รู้เรื่องอะไร เหมือนอบรมลิงป่า ทีนี้เราตั้งใจที่จะอบรมแล้วนี่ มันจะซนยังไง มันก็ต้องลองสู้กับมัน จะอบรมยากยังไงก็ต้องลองดู เพราะคนที่เขาอบรมลิงป่าจนมันเชื่อง สงบสุภาพดีใช้งานได้ก็มีให้เห็น ก็แปลว่ามันไอ้ลิงเนี่ยมันมันอบรมได้ที่เขาอบรมจนมันเชื่อง เอาไปขึ้นต้นไม้ได้ใช้งานใช้อะไรได้เนี่ย ก็แปลว่าลิงมันอบรมได้ แต่ตอนนี้กำลังอบรมลิงเราอยู่ นะ ตอนนี้กำลังเอาลิงเรามาอบรม ลิงป่าก็มีอาการเหมือนกันหมดอ่ะ มันไม่ชอบให้ใครบังคับ บอกอย่างหนึ่งมันจะทำอย่างหนึ่ง บอกอย่างหนึ่งมันจะทำอย่างหนึ่ง เราก็ต้องเริ่มโดยการมีกรอบให้มัน ถ้าไม่มีกรอบให้มันเนี่ย มันก็จะโลดแล่นไปไกล มีกรอบให้มัน เอามันผูกเชือกไว้ ให้มัน อยู่ในอาณาเขต การควบคุมลิงเหมือนศีลที่มีคอย ควบคุมไว้ จิตก็เริ่มมีกฎระเบียบให้มันตั้งอยู่ในกรอบของมัน ให้มีเครื่องรู้ ไม่งั้นเรามานั่งคิดลิงป่า ตอนนี้เราจะอบรมมัน นะถึงมันจะยากก็ต้องตั้งใจ ใครคนที่เขาอบรมได้ก็มีให้เห็นอยู่ ดังนั้นไอ้ลิงป่าเราในที่สุดมันต้องอบรมได้ มันต้องเรียบร้อย มันต้องใช้งานได้ เหมือนกันจิตเราเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่าง ไม่เคยอยู่ในขอบ ในกฎเกณฑ์มาก่อน พอเอามาอยู่นิ่งๆ มันจะบ้าตาย เหมือนจับลิงป่ามาผูกไว้ เราต้องเอามันจนสงบให้ได้ มันจะกระวนกระวายขนาดไหน ก็อย่าไปยอมมัน อย่าไปปล่อยมัน เอาจนมันสงบให้ได้ จิตก็เหมือนกัน อย่าปล่อยมัน อย่าปล่อยมันนั่งคิดเฉยๆ ดึงมาให้มันอยู่ในความสงบให้ได้ ให้มันออกจากความคิดให้ได้ ให้ความคิดน้อยลงให้ได้ เมื่อความคิดน้อยลงน้อยลงน้อยลง เราก็คุมความคิดได้ ควบคุมความคิดได้เมื่อไหร่เนี่ยนี่ก็คือ การอบรมสมาธิเบื้องต้น ก็คือ คุมความคิดภายในจิตใจของเราเอง แต่เราก็เห็นความคิด เห็นความคิดที่มัน ดึงเราไปซ้ายไปขวา ตกอยู่ท่ามกลางความคิดอันหลากหลาย นี่คือความจริง เมื่อเห็นกระบวนการความคิดแล้ว ก็เห็นสิ่งชั่วๆในความคิดนั้นเยอะไปหมด นั่นก็คือพวกกิเลสทั้งหลาย มันก็อยู่ในความคิดนั่นแหละ สิ่งไม่ดีไม่ดีทั้งหลายก็คือความคิดไม่ดี ความคิดชั่วๆนี่แหละ ก็คือพวกกิเลส ในที่สุดเมื่อสติมันตั้งมั่นขึ้น มันก็จะเห็นว่า แท้ที่จริงสมาธิภาวนาก็คือการที่เรา ควบคุมความนึกคิดภายในจิตใจของเราเอง เป็นเรื่องของการควบคุมความคิดเข้าไปดูความคิดทั้งนั้น เป็นเรื่องของความคิดทั้งนั้นเลย เป็นเรื่องของเรากับความคิดของเรา จนกว่าเราจะควบคุมมันได้ ถ้าเราควบคุมมันได้จนกระทั่งมันคิดช้าลงช้าลงช้าลง จนในที่สุดเราสามารถควบคุมให้มันหยุดคิดได้ ใครที่สามารถจะควบคุมความคิดจนกระทั่งมันหยุดที่จะคิดได้ มันก็จะไปเกิดความรู้ความเห็นอีกอย่างหนึ่งขึ้นมา คือมันจะเกิดอาการรู้ เมื่อหยุดคิดแล้วถึงรู้ คิดไม่ใช่รู้ แต่เมื่อหยุดคิดมันจึงรู้ รู้มันก็คือปัญญา ที่เกิดขึ้นโดยตรง ระหว่างจิตของเรา เป็นปัญญารู้ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเกิดปัญญานี้มันรู้แจ้งแทงตลอด แต่ปัญญาอย่างแรกนะมันไม่รู้แจ้งแทงตลอด มันรู้แต่มันมี ขอบเขตของมัน เพราะมันเป็นอาการรู้จากความคิด เหตุผลอะไรมันก็ดำเนินไปตามความรู้ของความคิดนั้น มีเหตุมีผล ก็เกิดจากความจำได้ การบันทึกจดจำไว้ เมื่อความคิดมันเกิดจากพื้นฐานของสมองมันสมอง มันก็ถึงไม่รู้แจ้ง มันรู้ได้เฉพาะสิ่งที่มันเคยเรียนรู้มีประสบการณ์ไว้ บันทึกไว้เท่านั้น ตั้งแต่เกิดมามันบันทึกอะไรไว้ แค่ไหนมันก็รู้แค่นั้น มันไม่มีทางที่จะเกิดความรู้ความเห็นที่นอกเหนือจากสิ่งที่มันจดจำไว้ได้ ความดีก็มีขอบเขต ความชั่วก็มีขอบเขต เท่าที่มันนึก เท่าที่มันมีความจำได้ ขอบเขตความรู้เนี่ยมันถึงไม่รู้แจ้ง มันรู้เพียงบางส่วน แต่พอเมื่อมันหยุดความคิดได้ มันถึงเกิดอาการรู้ อาการรู้ก็เป็นปัญญาเหมือนกัน แต่มันไม่มีขอบเขตของมัน มันรู้หมดทุกมิติพร้อมกัน เนี่ยที่เราถึงเรียกว่ารู้แจ้งเห็นจริง รู้แจ้งแทงตลอด รู้ธรรมเห็นธรรม นะ รู้แจ้ง รู้แจ้งเห็นจริง มันไม่มีคิดไม่แจ้ง มีแต่รู้ คิดไม่แจ้ง นี่คือเบื้องต้น ของการอบรมจิต เพื่อไปตามปัญญา ปัญญารู้ นะ พอรู้แบบนี้ ปัญญาแบบนี้ มันจะสามารถถึงพระนิพพานได้ ถ้ารู้แบบ รู้แบบที่เรารู้เนี่ยไม่ถึงนะ นะ รู้อย่างนั้นไม่ถึง ต้องรู้อย่างไม่มีกรอบ มันถึงจะรู้หมดทุกมิติพร้อมกัน พอควบคุมความคิดบ่อยเข้าบ่อยเข้า มันก็เริ่มควบคุมได้ เหมือนลิงที่บอกให้นั่งเฉยๆ มันเริ่มนั่งเป็น มันสงบลงได้ ทั้งที่เมื่อก่อนลิงป่านี่ไม่มีทางจะนั่งเฉยๆ เราก็ต้องทนมัน จับมันนั่งไปเรื่อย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  จนในที่สุดลิงป่าที่มันร้ายมันเริ่มยอม มันเริ่มนั่งเฉยๆได้แล้ว ก็เหมือนใจเรา ที่มันโลดแล่นไม่จบไม่สิ้นคิดนู่นคิดนี่คิดนู่นคิดนี่ เรากำลังควบคุมมัน จนในที่สุดมันอยู่นิ่งได้มันรู้จักนิ่งขึ้นมา รู้จักนิ่งรู้จักสงบขึ้นมา ต่อไปพอมันนิ่งมันสงบแล้วเราก็ใช้งานมันได้ เหมือนเราใช้งานลิงอ่ะ พอมันนิ่งมันสงบแล้วก็กล้าปล่อยมันขึ้นไป เด็ดมะพร้าวได้ ถ้าตอนแรกๆนี่ยังไม่ฝึกมันปล่อยมันก็ วิ่งหนีไปเลย แต่พอฝึกมันได้แล้วรู้ลิงมันไม่ไปไหนหรอก มันก็ไปทำงานให้จริงๆมันรู้เรื่องแล้ว ก็เหมือนใจเราเนี่ยแหละ ฝึกดีแล้วก็ใช้งานมัน เนี่ยมันก็ใช้งานได้ ใช้งานเสร็จมันก็กลับมาที่เดิม มันไม่ใช่ลิงป่าอีกต่อไปแล้ว ดูมันก็เหมือนลิงนั่นแหละ แต่มันไม่เหมือนไม่ใช่ลิงตัวเดิมแล้ว เพราะมันเป็นลิงที่ฝึกแล้ว <coughs> กำหนดจิตให้เป็นสมาธิ ให้ถึงความว่างและช่องว่าง ของใจมากที่สุดเท่าที่เราจะกำหนดไปได้ ให้ถึงความว่างเหล่านั้น จะได้เห็นว่าในที่สุดแล้ว จิต ความว่าง ความเป็นอนัตตามันเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน เพียงแต่เราจะเข้าไปถึงตรงนั้นด้วยวิธีการอย่างไง ถ้าวิธีการที่อบรมจิต ถอดซ้ำซ้ำซ้ำ ก็ไปทางเจโตวิมุตติ ไม่ต้องมารู้เห็นธรรมะอะไร นะ จิตมันสะอาดถึงที่สุดแล้วเนี่ย กิเลสอวิชชา ในจิตมันก็หมดไปยังไม่มีเหตุมีผลอะไรของมัน หมดไปเอง แต่ถ้าเราถอดความละเอียดซ้ำไม่ได้ เราก็มาเดินทางปัญญาวิมุตติ ให้รู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงของโลกที่มันเกิดขึ้นไปทีละเรื่องทีละเรื่อง ด้วยเหตุผล ค่อยๆไปทีละเรื่องทีละเรื่อง รู้แจ้งโลก มันก็เป็นวิมุตติเหมือนกัน ในที่สุดมันก็เป็นวิมุตติเหมือนกัน แต่มันเป็นวิมุตติด้วยปัญญาและเหตุผล ต้องมาเรียนรู้ธรรมะหมดเลยทุกมุม เพื่อให้มันรู้ความจริง แต่พวกเจโตเนี่ยเขาไม่ต้องเรียนรู้ เขามีหน้าที่จะทำจิตอย่างเดียว อืม เรียกว่าปฏิบัติจิตอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรด้วย แต่จิตยังเดินหน้าไปสู่ความละเอียดกว่าสว่างกว่าได้ ในที่สุดมันก็ถึงความเป็นอนัตตา ความหมดสิ้นทุกอย่าง <coughs> กำหนดจิตให้เป็นสมาธิ ให้ใจตรงนี้ถึงความว่างและช่องว่างของใจมากที่สุด เพื่อจะเป็นฐานกำลังในการ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตา กำหนดจิตให้เป็นสมาธิ